นี่ก็เป็นฝักปอเทืองนะครับ ซึ่งมีเมล็ดอยู่ภายใน เรานำเมล็ดไปเพื่อจะขยายพันธุ์ ใช้ในการบำรุงดินนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยพาเราทุกคนมาเก็บเกี่ยวปอเทืองนะครับ เพื่อจะเอาเมล็ด ไว้ในการบำรุงดิน เดี๋ยวลุงหนุ่ยจะพาไปดูนะครับว่า ฝักแล้วก็เมล็ดของปอเทือง ที่เราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ และวิธีการเก็บเกี่ยวลุงหนุ่ยใช้อะไรในการเก็บเกี่ยวนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ ต้นแล้วก็ฝักของปอเทืองกันก่อนนะครับ ไปพร้อมๆกับลุงหนุ่ยเลยนะครับ ไปครับทุกคนนี่ก็เป็นแปลงปอเทืองที่เราจะเก็บเกี่ยวนะครับ เนื้อที่ก็อยู่ที่ประมาณ 40 ไร่ ตรงนี้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ ลักษณะของลำต้นของปอเทืองก็คือจะเป็นต้นเดี่ยวมานะครับ แล้วก็มาแตกกิ่งที่ด้านปลาย ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ 1.80 เมตรครับ ด้านล่างจะไม่มีฝักไม่ติดเมล็ดนะครับ ดูจากด้านล่างเลยนะครับ ก็จะเป็นลำต้นขึ้นมาต้นเดียว แบบนี้ครับ แล้วก็จะเริ่มติดฝักช่วง ความสูงที่ประมาณ 1 เมตรนะครับ ประมาณ 1 เมตรโดยประมาณนะครับ อายุของ ปอเทืองที่เราเอาไว้ขยายพันธุ์ก็จะเก็บเกี่ยวตอนที่อายุประมาณ100 วันถึง110 วันประมาณนี้นะครับ แต่แปลงนี้เลยมา หลายวันแล้วนะครับ เนื่องจากว่าฝนตก โดยปกติแล้วนะครับ ฝักของ ปอเทืองจะไม่ได้เป็นสีแบบนี้นะครับ อันนี้เนื่องจากว่าโดนฝนนะครับ โดยปกติแล้วเขาจะออกเป็นสี เหลืองๆนะครับ เหลืองๆ เหลืองๆแบบนี้ครับ อันนี้คือ โดยปกติแล้วเขาจะเป็นสีแบบนี้นะครับ แต่อันนี้โดนฝนนะครับ ก็จะดำ ทุกคนสังเกตนะครับว่าที่ก้นฝักของปอเทืองนะครับ จะมีดำๆอยู่ นั่นคือเมล็ดนะครับ เมล็ดที่แห้งแล้วก็ร่วงมาอยู่ที่ก้นฝัก เดี๋ยวเราจะ บี้ฝักให้ดูนะครับ ว่ามันใช่เมล็ดจริงหรือเปล่า การเกี่ยวปอเทืองก็ต้องอาศัยแดดนิดนึงนะครับ เพราะว่า เมื่อมีแดดแล้วฝักเขาก็จะบี้ง่าย แตกออกมาแบบนี้เลยครับ อันนี้ส่วนที่เราไม่ได้ใช้ ส่วนที่เราได้ก็จะเป็นเมล็ด แบบนี้ครับ ก็จะมีลักษณะเป็นสีดำเป็นเงา ลักษณะเม็ดก็จะคล้ายๆกับ เม็ด ของกระถินนะครับ เป็นแบนๆนะครับ อันนี้ก็คือเมล็ดที่เราจะเก็บไว้ เพื่อ บำรุงดินนะครับเพาะปลูกบำรุงดิน เดี๋ยวเรามาดูที่ ฝักดำๆกันบ้างนะครับอันนี้นะครับ ว่าเมล็ดภายในเขาจะเป็นสีดำหรือเปล่า ลมมานะครับ นี่คือเสียงของ เมล็ดปอเทืองที่อยู่ในฝักนะครับ เดี๋ยวมาเก็บไปสักสองฝักกันแล้วกันนะครับนี่ดู อันนี้ที่เป็นฝักโดนฝนนะครับ จะเป็นสีดำภายนอก ดูภายในกันนะครับ นี่ครับเมล็ดภายในก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับ ทั้งสองแบบก็คือฝักที่ไม่โดนฝนแล้วก็ฝักที่โดนฝน ก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็จะมีบางส่วนนะครับที่จะเป็นเม็ดออกสีขาวๆ มีบ้างนะครับแต่ถามว่ามันเพาะปลูกขึ้นไหมขึ้นครับขึ้น เพราะว่าเม็ดเขาแกร่งสมบูรณ์อายุครบแล้วนะครับ อันนี้ สำหรับไว้ขยายพันธุ์ ปลูกบำรุงดินนะครับ การบำรุงดินเราก็จะใช้ปอเทืองนี้นะครับหว่านลงไปบนดิน ประมาณไร่ละ7กิโล ช่วงอายุ55วันปอเทืองก็จะเริ่มออกดอก ช่วงนั้นนะครับช่วงที่ปอเทืองเริ่มออกดอกนี่คือช่วงที่ ใช้ในการบำรุงดินได้ดีที่สุดนะครับ แต่สำหรับแปลงนี้ลุงหนุ่ยเอาไว้ ขยายพันธุ์นะครับก็เลยอายุก็อยู่ที่ประมาณ100วัน110วันก็เก็บเกี่ยว นี่นะครับทุกคนอันนี้ฝักนี้จะมีสี น้ำตาลน้ำตาลปนอยู่บ้างนะครับ นี่ครับสีน้ำตาลแต่ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ปลูกขึ้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บเกี่ยวนะครับ การเก็บเกี่ยวในสมัยนี้นะครับ เราก็ ไม่ เป็นเรื่องยุ่งยากนะครับ เพราะว่าใช้เครื่องจักรกลในการเก็บเกี่ยว เพื่อจะเอาเมล็ด ที่อยู่ภายในออกมานะครับ วิธีการเก็บเกี่ยวก็จะใช้รถ คูโบต้าครับ ในการเก็บเกี่ยว ก็คือจะวิ่งไปตามรอยแบบนี้เลยนะครับ สิ่งที่พ่นออกมาจากทางด้านหลังก็จะเป็นพวก กาก เศษใบเศษลำต้นต่างๆนะครับ ก็จะเป็นกากใบ กากของลำต้นเปลือกฝักอะไรประมาณนี้นะครับ ที่พ่นออกมาทางด้านหลัง ก็ เป็นสดๆเลยนะครับ อันนี้สดๆ อันนี้เดี๋ยวเราก็ทำการไถกลบได้เลยครับ ก็เป็นปุ๋ยพืชสดไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าให้ประโยชน์สูงสุดก็ช่วงออกดอกไถกลบครับ อันนี้ก็เป็นแค่ปุ๋ยพืชสดทำให้ดินฟูบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าลักษณะของลำต้นของปอเทือง จะเป็นเส้นใยครับ เส้นใยประมาณนี้ ก็จะมีใยแบบนี้นะครับ นี่คือต้นของปอเทืองนะครับ ลักษณะเป็นเส้นใย ทำให้ดินฟู เพิ่มช่องว่างในดินนะครับ ก็จะมี ร่องรอยที่เก็บเกี่ยวไปแล้วก็จะทิ้งกากไว้ประมาณนี้ครับ เราได้เห็นลักษณะของฝักแล้วก็เมล็ดปอเทืองกันแล้วนะครับ แล้วก็วิธีการเก็บเกี่ยว เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า เก็บเกี่ยวออกมาแล้วเมล็ดเขาสวยแค่ไหน เดี๋ยวรอให้รถเก็บเกี่ยวคันนี้นะครับ เต็มแล้วก็เดี๋ยวมาเทในรถ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับ ปอเทืองของเราก็เดี๋ยวจะมาเทลงในรถ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูเมล็ดนะครับ ว่าที่ลุงหนุ่ยแกะให้ดูกับที่ใช้รถเก็บเกี่ยว มีความคล้ายหรือเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้เทหมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปดูที่เมล็ดกัน ไปดูกันนะครับว่า ที่ลุงหนุ่ยแกะออกมาจากฝักกับที่รถตัดออกมาแล้ว จะมีเมล็ดที่เหมือนกันหรือเปล่านะครับ มาดูในร่มนะ จะได้เห็นชัดๆนิดนึง นี่ครับ ลักษณะเม็ดก็มี ความเหมือนกันเลยนะครับ ไม่แตกต่างกัน แต่อันนี้จะมีความชื้นอยู่บ้างนะครับ ก็เนื่องจากว่าเราใช้รถตัดก็จะมีลำต้นที่เขาสดอยู่ ทำให้มีความชื้น เราก็จะต้องทำการตากนะครับ ตากเพื่อให้ความชื้นลดก็ประมาณแดดหรือ2แดดนะครับ แล้วก็จะมีฝุ่นละอองนะครับ ฝุ่นละออง เล็กๆที่ติดตามนิ้วลุงหนุ่ยอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะ แบ่งปันกันนะครับลุงหนุ่ยก็จะต้องทำการเป่าฝุ่น เพื่อให้เหลือแต่เมล็ดอย่างเดียวนะครับ เพื่อนำไป เพาะปลูกบำรุงดินนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนเราได้เห็น เมล็ดของปอเทืองกันแล้วนะครับ แล้วก็วิธีการเก็บเกี่ยวเพื่อจะเอาเมล็ดไว้บำรุงดิน ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ ที่อยากได้เมล็ด ไปหว่านบำรุงดินก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ลุงหนุ่ยยินดีที่จะตอบคำถาม แล้วก็ให้ความรู้ทุกๆเรื่องเกี่ยวกับปอเทืองนะครับ เท่าที่ ชาวไร่จะมีความรู้ได้ สำหรับคลิปนี้ลุงหนุ่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับทุกคน